Descendit de caelis, missus ab arte Patris, introivit per aurem Virginis, in regionem nostram. In tutu stola purpurea. Et exivit per aurem porta. Lux et decus universa.
อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สี่ แห่งเทศกาลเตรียมต้อนรับเสด็จพระคริสตเจ้า เป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นที่สุด ที่พระวาจาของพระเจ้านำเรา เพื่อจะได้เข้าไปพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ พระองค์ในประวัติศาสตร์ได้เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์แล้ว แต่พระองค์ยังต้องบังเกิด ในชีวิตของเราแต่ละคน เพื่อจะได้เข้าไปสามารถที่จะไปเติมเต็มชีวิตเรา ด้วยชีวิตพระของพระองค์ และนี่คือสิ่งที่งดงามที่สุดของการที่ เรามาร่วมกันเตรียมจิตใจเพื่อ ต้อนรับการเสด็จมาของพระคริสต์เจ้า ในโอกาสของการที่เราสมโภชการบังเกิดของพระองค์ พระวรสารของนบุญมัทธิว เป็นพระวรสารหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะ คล้ายๆกับพระวรสารของนบุญลูกา นบุญลูกา พูดถึง การแจ้งข่าว ทูตสวรรค์มาแจ้งข่าวของการมาบังเกิดของพระเจ้าให้แก่ พระนางมารีพรหมจารี ส่วนของนบุญมัทธิว ก็เป็นการพูดถึงการที่ทูตสวรรค์ มาแจ้งข่าวให้นบุญยอเซฟ เกี่ยวกับการมาบังเกิดของพระเยซูเจ้า เป็นมนุษย์ท่ามกลางเรา หลังจากที่ได้มีการมั่นกัน นักบุญโยเซฟและแม่พระในธรรมเนียมสมัยนั้น ก็สามารถเรียกกันได้ว่าเป็นสามีภรรยา เพราะว่าในการมั่นและการแต่งงานของคนในยุคนั้น ซึ่งโดยปกติแล้ว ผู้ชายก็จะอายุราวๆประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี ส่วนผู้หญิงนั้นก็จะอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี การแต่งงานจึงประกอบขึ้นด้วยสองขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ การมั่น ก็จะมีพิธีต่อหน้าผู้ใหญ่ ประกาศเจตนายืนยันที่สองคนนี้จะร่วมชีวิตด้วยกันในฐานะที่เป็นสามีและภรรยา และสร้างครอบครัวใหม่ด้วยกัน หลายๆครั้งเป็นบรรยากาศของการรื่นเริงการฉลอง บางครั้งก็ใช้เวลาการฉลองถึงสามวัน แต่เป็นการฉลองกันตามธรรมเนียมของพวกเขา กระนั้นก็ดีหลังจากที่มั่นกันแล้ว ทั้งฝ่ายผู้หญิงและฝ่ายผู้ชายก็ยังคงแยกกันอยู่ จนกระทั่งมาถึงขั้นที่สองก็คือการรับตัวเจ้าสาวมาอยู่กับเจ้าบ่าว และเริ่มต้นเป็นครอบครัวสามีภรรยาด้วยกัน ฉะนั้นนักบุญโยเซฟกับแม่พระก็ผ่านขั้นตอนที่หนึ่ง เป็นคู่มั่น แต่พอหลังจากนั้นนักบุญโยเซฟเวลาที่รับแม่พระมาเพื่อจะได้ครบถ้วนกับการแต่งงานนั้น ก็มาเรียนรู้ว่าแม่พระกำลังตั้งครรภ์ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดมีความวุ่นวายขึ้นในโยเซฟ ผู้เป็นบุรุษผู้ชอบธรรม ผู้ชอบธรรมในที่นี้หมายถึงบุคคลหนึ่งซึ่งปฏิบัติตามกฎบัญญัติของพระเจ้า ปฏิบัติศาสนกิจ ประกอบพิธีกรรมไปร่วมพิธีกรรมตามแต่ที่มีการระบุเอาไว้ และเมื่อมารับรู้เหตุการณ์นี้ ซึ่งไม่สามารถที่จะอธิบายได้นั้น โยเซฟจึงเริ่มคิดอยู่ในใจ เวลาที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น โยเซฟสามารถเลือกสองวิธี วิธีที่หนึ่งซึ่งโดยปกติเขาก็อาจจะทำกัน เวลาที่เกิดมีเหตุการณ์เช่นนี้ นั่นก็คือการที่แจ้ง การที่ไปบอกให้แก่สมณะหรือหัวหน้าสงฆ์ให้รู้ว่าผู้หญิงนั้นได้นอกใจ และทันทีที่มีการประกาศ เป็นการเปิดประตูบ้าน แล้วนั้นทุกคนที่รู้เรื่องก็สามารถที่จะทุ่มหินผู้หญิงคนนั้นให้ตายได้ และคนที่ต้องทุ่มหินคนแรกนั้นก็คือ ตัวผู้ชายเอง เป็นการบ่งบอกให้รู้เลยว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ส่วนวิธีที่สองนั้นก็คือวิธีที่ ถอนมั่น การถอนมั่นสมัยก่อนนั้น หนังสือตัลมุดบอกไว้เป็นการถอนมั่นที่ค่อนข้างจะง่าย เช่นว่า เวลาที่ผู้ชาย ตื่นขึ้นมาแล้วมองไป ที่ผู้หญิง เกิดความไม่สบอารมณ์กับใบหน้าที่เห็นอยู่ ไม่ชอบเสียอารมณ์ ก็สามารถที่จะไปยื่นทำเป็นหนังสือ เลิกรากันไปได้ เป็นวิธีที่จะง่ายกว่า นบุญโยเซฟ หลังจากที่ ครุ่นคิด หาทางออก เลือกทางที่สองนี้ อยากจะถอนมั่น และส่งตัวแม่พระกลับไปอย่างเงียบๆโดยที่ไม่ทำให้เกิดเรื่องราวขึ้น เวลาเดียวกันก็เป็นการรักษาชีวิตของแม่พระไว้ด้วย ขณะที่กำลังสับสนวุ่นวายอยู่นั้น พระเจ้าเองเสด็จมา แล้วมาชี้แจงทุกอย่างให้โยเซฟ ในความฝัน เวลาที่ผู้เขียนพระวรสารบอกว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้ามา ทูตสวรรค์ของพระเจ้าในความหมายแท้จริงนั้นก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าเอง ซึ่งเสด็จมา และพระองค์มักจะเสด็จมาเพื่อบอกบางสิ่งบางอย่าง ที่พระองค์ประสงค์จะบอกนั้น ในช่วงเวลาที่มนุษย์หลับอยู่เป็นช่วงเวลาฝัน เพราะว่าการที่จะ เผชิญหน้า พระเจ้ากับมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่คิดไม่ได้เลยสำหรับชาวยิวในสมัยนั้นเพราะเป็นความหวาดกลัวเป็นความน่ากลัวในฤทธิอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พระองค์เสด็จมาพร้อมกับยืนยันกับโยเซฟว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น เป็นการกระทำของ จิตของพระองค์ จิตในที่นี้หมายถึงจิตที่ทรงไว้ซึ่งพลัง จิตแห่งการสร้างสรรค์ จิตนี้มีการระบุไว้ในช่วงแรกของการสร้างโลก จิตของพระเจ้า เหินไปบนผิวน้ำแล้วนั้นทำให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้นสิ่งสร้างทุกอย่างเกิดจากพลังและอำนาจแห่งจิตของพระเจ้าฉะนั้นในกรณีเช่นนี้พระองค์จึงอธิบายว่า จิตของพระองค์สามารถบันดาลการสร้างขึ้นอีกรูปแบบหนึ่ง ก็คือการทำให้พระบุตรของพระองค์มาปฏิสนธิในครรภ์ของพระนางมารีได้โดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการ ของชายหญิงตามประสาของการเกิดของมนุษย์ และนอกจากที่จะบอกถึงเหตุการณ์ว่าทุกอย่างเป็นการกระทำของพระเจ้าแล้ว พระองค์ก็ยังระบุ บอกให้โยเซฟ ตั้งชื่อ ลูกที่จะเกิดนี้ว่าเยซู การตั้งชื่อ เป็นบทบาทของพ่อเป็นการบอกให้เห็นว่าคนนี้คือพ่อของลูกที่ตั้งชื่อให้แก่ลูก เวลาเดียวกันก็ทำให้สิ่งที่เกี่ยวโยงกับกษัตริย์เดวิดเกิดขึ้น เมื่อ โยเซฟเองก็เป็นคนในเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าที่เกิดมาก็จะเป็นบุคคลที่อยู่ในเชื้อสายของ กษัตริย์ดาวิดตามที่มีการพูดถึงไว้ในพระคัมภีร์ ฉะนั้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ในสถานการณ์แบบนี้ และพระองค์ชี้แจงแบบนี้ พร้อมกับสรุปว่า บุคคลผู้นี้ ที่เกิดมา จะเป็นเอ็มมานูเอล องค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ประทับอยู่ท่ามกลางเรา ท่ามกลางมนุษย์ โยเซฟหลังจากที่ได้ยิน ได้รับรู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาที่อธิบายไม่ได้ ในความชอบธรรมของเขา เขาก็รับแม่พระ มาเป็นภรรยา ของเขา นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นพระเจ้าเองที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างตามแผนของพระองค์ พระองค์ไม่เพียงแต่มา ตรัสกับโยเซฟเฉพาะครั้งนี้เท่านั้นแต่จะมาตรัสอีกสองครั้ง ครั้งที่สองก็คือตอนที่บอกให้โยเซฟพาครอบครัวน้อยๆหนีไปประเทศอียิปต์ และครั้งที่สามก็ เสด็จไปเพื่อบอกให้ครอบครัวน้อยๆนี้กลับมาและตั้ง หลักแหล่งอยู่ที่นาซาเรต พระวรสารของอาทิตย์ที่สี่ เป็นพระวรสารที่บอกว่า ทุกอย่างเป็นไปได้ และพระเจ้าสามารถทำได้มากกว่าที่มนุษย์คิด ฉะนั้นบุคคลที่เตรียมตัวเพื่อต้อนรับพระองค์นั้น จะต้องเป็นบุคคลหนึ่งซึ่งมีความเชื่อ ความเชื่อว่าพระเจ้าสามารถทำได้ทุกอย่าง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกใบนี้เกิดขึ้นจากฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ฉะนั้น ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า ทำให้บุคคลที่พร้อมที่จะเปิดใจต้อนรับพระเจ้านั้น จะเปิดใจกว้าง และยอมให้พระองค์ทำในสิ่งที่พระองค์ประสงค์เพื่อจะได้ฟื้นฟูทำให้ชีวิตที่พระองค์มา เพื่อจะทำให้กลับไปสู่ความครบครันนั้นจะได้เกิดขึ้นในแต่ละคน พระวาจาของพระเจ้าเชื้อเชิญเราแต่ละคน ให้เข้าสู่การสมโภชนี้เปิดใจให้กว้างและการสมโภชนี้ก็เตือนเราอยู่ตลอดเวลาว่า พระเจ้าทรงเป็นอิมมานูเอล พระผู้ประทับอยู่กับเรา และไม่เคยไปไหน